วันนี้ผมจะมาสอนเอ่อ สอนเขาเรียกว่าอะไรสอน แฮก จี ที เอ ออนไลน์ นะครับนี่นะครับมันเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ใต้ใต้ด้านล่างนะครับ แบบโปรนี่คือเสียงโดนแบนน้อยมากครับเพราะมันเพราะมันเพิ่งออกมาไม่นานนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ พอโหลดมาเสร็จแล้วใช่ไหมครับมันจะได้หน้าต่างนี้มานะครับ มันจะได้อันนี้อ่ะให้เรากดแตกไฟล์ไปเลยครับ แตกไฟล์ตรงนี้นะครับ กดแตกไฟล์ปุ๊บมันจะได้อันนี้มาครับอย่างนี้เลย แล้วเราก็เราก็ไปกดนี้นะครับ ตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ตอนแรกอ่ะ เดี๋ยวทำให้ดู ตอนแรกมันจะได้เป็นอย่างนี้มา ไฟล์มันจะได้เป็นหน้าตาอย่างนี้ แล้วให้เรากดกดอันนี้ แล้วก็ลากมาใส่ในนี้ ลากเลยครับ ลากใส่ปุ๊บ มันก็จะเข้ามาในนี้เลยครับ เข้ามาเข้ามาอัตโนมัติเลยครับ แต่ผมผมลากไว้เรียบร้อยแล้วครับ แล้วเราก็กดเปิดโปรแกรมขึ้นมา โปรแกรมนี้นะครับ เปิดขึ้นมา โอเค จากนั้นให้เรากด add นะครับ add เนี่ยเห็นไหมตรงนี้ กด add กด Phoenix ดี แอล แอล Open แค่นี้ครับ แล้วก็กดเข้าเกม จี ที เอ V ออนไลน์ได้เลยครับ แนะนำให้แนะนำให้เข้าเป็นเป็นโหมดโหมดอ่า โหมดโซโล่ก่อนนะครับ เพื่อเพื่อความมั่นใจว่าโปรมันจะจะติดไหม โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมตัดไปตอน ตอนที่เข้าเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ เจอนะครับ โอเคครับ เนี่ยพอเราเข้ามาได้ใช่ไหมครับ ให้เราออกไปด้านนอกเลยครับ เอาไว้สูดอากาศไว้สูดแป๊บนึงเดี๋ยว อันนี้เมื่อกี้คือเรา add add เรียบร้อยแล้วนะครับ add ตอนก่อนจะเข้าเกม ต้องก่อนจะเข้าเกมนะครับ ไม่งั้นมันจะอาจจะเด้งหลุดได้ โอเค ออกด้านนอกเลยครับ โอเค แล้วจากนั้นให้เรา เดี๋ยวนะ ให้เรากด อ่ะ กดอันนี้ขึ้นมาครับ อันนี้ครับ กดขึ้นมาเลยครับ แล้วก็ให้ อันนี้คือเรา add ไว้ต่อก่อนที่จะเข้าเกมนะครับ ไม่งั้นมันอาจจะหลุดได้ แล้วก็นี่ครับ เลือกที่ จี ที เอ ห้า อี เอ็กซ์ อี เลือกไปแล้วครับ แล้วก็กด ทำนะครับ แล้วก็กดเนี่ยครับ inject กด รอครับ รอมันโหลด แป๊บหนึ่ง เสี้ยววิ โอเค เรียบร้อย นี่มันจะขึ้นอย่างนี้ครับ Phoenix Loader เรียบร้อย โอเค เนี่ยมันจะขึ้นเวลาด้านบนนะครับ ว่าเราเล่นไปนานแค่ไหนแล้ว ผมเล่นไปสองชั่วโมง แล้ววิธีกดเมนูขึ้นมาก็คือกด เอฟ แปด ครับ โอ้นี่อยากเฟี้ยวอย่า อันนี้คือ เดี๋ยวผมจะบอกทีอย่างนะครับ ตรงนี้เสียงดังอ่ะ อันนี้คือ God Mode อันนี้คือต้องไม่ติดดาว อันนี้พวก อันนี้ น่าจะเป็นกระสุนระเบิด อันนี้คือวิ่งเร็ว อันนี้คือโดด โดดสูง ผมบอกคร่าวๆนะครับ อันนี้คือเสกรถครับ เฮ้ย อันนี้ปืนนี่หว่า อันนี้ปืนกดเนี่ยครับ แล้วกด Give all weapon นี่ โอ้โห ปืนโคตรเยอะ แล้วก็ แล้วก็อันนี้คือพวกกระสุนไม่จำกัดนะครับ แล้วก็ playlist อันนี้คือคนในเซิร์ฟ แต่ตอนนี้ผมเล่นเซิร์ฟคนเดียวเล่นเซิร์ฟโซโล่ อันนี้คือรถครับ เดี๋ยวผมเสกขึ้นสักคันนึงแล้วกัน อย่าเสกพวกรถ mod นะครับ ไม่งั้นมันจะเป็นพวกแบบ รถรถ mod มันจะเยอะครับ มันจะ bug มันจะค้างได้ เนี่ยเดี๋ยวผมเสกให้ดูสักคันหนึ่ง นี่เย็ดเจ ประมาณนี้ครับ แล้วก็เมนูอะไรอีกนะ อันนี้คือ option ครับ คือพวกเอ่อ god mode ของรถครับ อันนี้คือ จำไม่ได้ครับ อันนี้น่าจะเป็นพวกเกี่ยวเตะคนในออนไลน์ครับ อันนี้คือ teleport ครับ ก็คือถ้าคุณจะไปที่ไหนสมมตินะ ผมจะพาไปที่บ้านบ้านนี้ผม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูมานึงครับ เอ่อ ไปไหนดี เอาไปที่บ้านก็ได้แล้วกัน ไปตรงนี้ไปไปที่โรงรถล่างนะครับโรงรถ กด mark ไปแล้ว mark แล้วกด เอฟ ห้า ปุ๊บ เนี่ยครับ มันจะวาร์ปมาแล้ว ว่านี้ครับโปร อันนี้มันก็น่าจะ ไม่โดนแบนมากนะครับ แค่เราอย่าไปเกรียนคนเยอะก็พอ พวก พวกกระสุนระเบิดอย่าไปใช้เลยครับ มันอันตราย อันนี้คือ world อันนี้คือเปลี่ยนเวลาได้ครับ ประมาณนี้ครับ งั้น เอ่อ วันนี้ผม ขอจากลาได้แบบสวยๆแล้วกัน ขอจากลาสวยๆแล้วกัน งั้นวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ขอขอบคุณที่มารับชมนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งทิ้งลิงก์โหลดทั้งหมดไว้ใต้ล่างครับแล้วก็สเปคคอมด้วยนะครับ ถ้าใครมีอะไรติชมผมก็ติชมได้ในคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับ กดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย